ฮัลโหลทุกคนจ้าคลิปก่อนนะครับผมที่เนี่ยคลิปที่ผมร้องอันเนี้ย
จบไปแล้วรักเรา
เออใครค้างคาไปดูคลิปเต็มต่อ คือแบบว่า คือผมอะรู้ว่ามันแปลกนะทุกคนแต่แบบ คือสองสามรอบอะผมร้องอะผมใช้คีย์ผู้หญิงร้องใช่ไหมผมจะใช้คีย์ปกติผมร้องบ้างทุกคนก็สงสัยแต่ว่าคีย์มันแทบไม่ต่างกันเลยอะแล้วผมแบบ มันแบบว่ามันไม่ต่างกันนะเนาะ อันก็เลยแบบว่า ไม่ค่าเท่ากันปะวะ เออ ก็วันนี้คีย์ปกติแล้วบ้าง เสียงเน้นละมุนอย่างเดียวนะทุกคน ผมจะ พยายามให้เสียงไม่พังเพราะว่าเอออัดต่อกันเลย พร้อมแล้วไปเถอะครับ จบไปแล้วเรื่องราว มองย้อนคืนวันแสนเศร้า ด้วยใจยินดี หากเวลาย้อนไป ตัวฉันก็ยังเต็มใจ ให้เธอ อยู่ดี โอเคไว้แค่นี้นะผมไว้ ถ้าใครชอบหรือว่าชอบให้ผมท้าทายตัวเองด้วยเพลงอะไรนะผมลองท้ามาได้นะ ถ้าแบบเพลงไหนผมรู้จักหรือผมทำได้เดี๋ยวผมรีบทำให้เลย ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้นะครับผมขอแค่นิดนึงกดแค่คนสองคนก็ได้ค่ะแบบ นะครับพอดีแบบว่า อยากให้ถึง50คนนะครับผม ถ้าถึง50คน วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่30กรกฎาคมเอ้ยใช่ไหม30กรกฎาคม ถ้า10สิงหา10วันโอ้โหนานนะ50คน10วันอะ เดี๋ยวผมขาดอีกแค่40คนอะเออ ก็จะ ยังไงดีนะ เอาเป็นว่าเป็น เม็ดเหนียวแกล้งทุกคนคลิปสั้นหนึ่งคลิป โอเคไหม แต่ถ้าไม่พอเอาสองสามคลิปเอาได้เลยนะ <laughs> ได้นะครับผม ใครกล้าท้า ผมก็กล้าเล่นนะครับผม เจอกัน เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้